ไปรีบสำรวจไปเหี้ยก่อนจะมืด
เอ้ยมีตัวอะไรมองเราอยู่ อีแดงอีแดง
อะไร ไอ้เหี้ยนี่คิดไปเองไง เหี้ย
โอ้ย
exit ไม่ค่อยน่าไปเท่าไหร่เลยเหี้ย
ไปทางนี้ดีกว่า เปิดทีละคนเดี๋ยวไหม
เหี้ยนี่สะอึกอะ
เออไม่ใช่กู ไปเองดิ อีกูเบื่อเลย
จะต้องจ้า
ตัวอะไรอ่ะตัวอย่าง
กูจะโดดไปก่อนนะ ไอ้ตองมา เฮ้ยเดี๋ยวกูลองหันหลัง
ไม่ได้เลยมาไม่ได้โง่
มันโดดมาได้ปะ โดดไม่ได้เหรอ
ลอง เฮ้ยมันโดดด้วย
ไอ้เหี้ยมันกลางอากาศเลยสัสมันกลางอากาศเลย
โดดยังไงอ่ะโดดยังไง
ที่แม่งเอาเรียนเสียง
ไอ้เหี้ย skinwalker พูดตามมึงไอ้สัส
มึงลงไปดิ ช่วยด้วย มึงเลิกคุยแรกกูดิไอ้ป๊อป
เฮ้ยกูดูให้อยู่มึงไปขวาไปขวาไปขวา
ไอ้ป๊อป
อุ้ย
อะไรบอมเพื่อนมีอะไร คุยกับกูลอง
มึงดูให้กูหน่อยมึงดูให้กูหน่อย
ดูอะไรอะไร
ว่าห้าไอ้กระจอก
โง่ ไอ้บอม
ขอเก็บของคนกัน
ไอ้เหี้ยทางตัน
ไอ้ตองไอ้ตองมึงดูของดิมีข้างในวะของอ่ะข้างในมีของวะ
มี
ใครบีบเหี้ยอะไรวะสัส
มีแค่นี้แหละเพื่อน
หันหลังหันหลังหนึ่งสอง
อีก
อีกหนึ่งสอง
ไอ้เนี่ย อะไรมึงกำลังตายเหรอกูตายก่อนมึงอีก
อะไรนะ
ไอ้ตองมึงวิ่ง ไอ้ตองมึงกระโดดไอ้ตอง
ไอ้บอมมึงไปยัง
มึงเหรอมึงก่อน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 
เออ มองเอามา เรื่อง ไอ้บอมเลิกพูดกระจอกนี้บอม
ว้ากระจอก
เฮ้ยเห็นปะ
กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่ วิ่งเลย เอาเหี้ยทางตันต้องเหี้ยทางนี้ไอ้สัส
ไอ้บอมไอ้เหี้ย
กูไม่มังเอียวเว้ย
เอ้ยมาเลยจังไอ้บอมที่ไหน
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ ตองกู
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยปืนปืนปืนต้อง
อ๋อ เฮ้ยอย่าฆ่ากู
ไอ้ตองระวังระเบิดไอ้เหี้ย
บริสุทธิ์
ไอ้ตองระเบิดข้างหลังมึงอะ
เว้ยเว้ย ไปหาไหนเพื่อน
หรือว่าเราจะกลับเลยดีไหม
กลัวกลับไปทางที่ดีนะ ไอ้บอมมึงแบบบอกกูไปทางขวาดิ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ วิ่งละ
ไอ้บอม ไอ้บอม
ตองกูดูอยู่
ร้านห้าวะทำไม
ยี่ตองเรื่องเป็น skinwalker ดิ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไอสัตว์ไม่ใช่เลี้ยวขวาทางนี้ ใครจะโดดไปกัน
อะไรวะ
กลับแม่งเลยเหี้ยไม่อยู่ไอสัตว์
กูตายกูจะตีกู
อุ้ยได้แล้ว
ป่า
พลาสติกโอ้ยเหี้ยกี่บาทแล้วเลยสัตว์ปลาพลาสติกเนี่ยเหี้ย มันจะไปหยิบหาพี่
เป็นคน19 บาทเลยว่ะของกู
โอ้ยกู51 บาท
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
อุ้ย
เชี่ย
เหี้ยอีกนิดเดียว 130 แล้ว
อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเองคิวคิวคิวเดี๋ยวไปก่อนไหม
กลับบ้านเลยเหี้ยไปอยู่แล้ว
เหี้ย
เนี่ยมึงเอาไฟฉายชาร์จได้นะเว้ยเนี่ย
อะไรวะใช่ไงวะ
มึงถือไฟฉายกด E
เชียมาละ
อันนี้เราไม่ได้สั่งของนะคือเราแบบว่า มีไฟฉายแล้ว
เน้นวิ่งเน้นวิ่งเน้นวิ่งไอ้เหี้ย
แค่ไฟฉายอันเดียวพึงพอใจเลย
ขอไม่มีไอ้ตัวเกาะหัวพอแล้วไอ้เหี้ย
เล่นลำบากไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันหยุดกลางอากาศได้ด้วยไอ้เหี้ย ไม่เอามึง time stop วะ อุ้ยตองอุ้ย
อุ้ยโอ้โห
เปิดมาได้เลยวางไว้ข้างนอกเลย
ไปดีกว่าไปเอา ได้ของแล้วไปดีกว่าไปมองวิ่ง
เฮ้ยเราชนะอะไร
ออกแล้ว
bye bye กูจะไม่อยู่กับพวกมึงแล้วไอ้เหี้ยกูรอดแล้วไอ้พวกปัญญาอ่อน
เออ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งปิดประตูเลยนะ
เข้าได้เข้าได้ไง
กูว้าแม่ง
จะล่า
มาละมาละมาละ เอ้ยรีบๆมาเอาของหน่อยดิ กูอยากรวยละ ชาร์จไฟฉายเลย
ชาร์จเหรอวะ ไม่ได้เข้ามาแล้ว
ไม่รู้กูเอาคุ้มโอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนเหี้ยอะไร
ไปดูดไปดูด
อันนี้มันคือตัวเหี้ยอะไรอ๋อผึ้งไอ้เหี้ยกูโดนผึ้งต่อยแน่ไอ้สัตว์
อย่าบิวกับมัน ไอ้บอม
มันไม่ตามกู ไอ้ตองไอ้เหี้ยกูจะตาย
ไอ้บอมมึงรอมาทำไมกูขาดไอ้ของมาแล้ว
ปิดประตู
ขึ้นเรือเลยนะบอกเราดันเป็นปาก
เฮ้ยมันเข้า
โอ้รอดไอ้เหี้ยทันเวลานี่รอดทะเบียนปากผม
กี่บาทแล้วเนี่ย
รอดทะเบียนเลย
โอ้
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยพึ่งมันของดี
ไอ้เหี้ยแต่กูเกือบตายเลยนะ
ลงเลย
วันนี้ฝนตกซะด้วยไอ้เหี้ย
ออกไปน้ำตู้พอเราเลย
กูว่าท่วมเหมือนเดิม
มาเนี่ยนี่ฟ้าผ่านี่ฟ้าผ่าดอกนี่ฟ้าผ่าของมึงเยอะ
สตรอมเหรอ อุ้ยเหี้ย
ของมึงเยอะ เว้ยโอ้โหไปดีกว่าความวิ่งเดียว
โอ้โหกลางหน้ากู้เลยไอ้เหี้ย
โอ เนี่ย วิ่งแล้ว ไอ้บอม
กูตายแล้วเพื่อนกูโดนฟ้าผ่า
ไอ้บอมเพื่อนไอ้บอมตายแล้วเหรอกูโดนหมาป่าตายเหรอ ไอ้บอม
ไม่น่ากลัวเพื่อน
ไอ้บอมไม่ตายแล้วไอ้เหี้ยผมขึ้นยานเลยเราไปอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยเพื่อนกูโดนฟ้าผ่าตายไอ้สัส
โคตรเหี้ยเลยสัส
เอาว่าไงบอมโดนฟ้าผ่าตายอ่ะ
ไอ้แม่งโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยกูวิ่งไปอยู่ไอ้พามาปุ๊บใส่หน้ากูไอ้เหี้ย
ไม่มึงห้ามฝืนไฟฉายเว้ยไฟฉายเลยตาย
กูไม่ได้ถือเมื่อกี้กูไม่ได้ถือเมื่อกี้
ตาย เอ้ยมีป้ายเอ้ย
เฮ้ย เกือบแล้วนะมึงเกือบแล้วนะมึง
เกือบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตอง
อะไร
ของ
ไป
ไอ้ตอง
ต่อเลย
หาของอีกชิ้นเดียวเฮ้ยเหี้ยป้ายมึงเห็นว่าเหี้ยอยากได้ป้ายวะ
อ่ะ ไปทางอื่นก็ได้
เราขาดอีก10 ดิดๆอ่ะ เชี่ยล็อก
ล็อกว่ะ ไอ้เราไปไม่ได้แล้วไม่ทางตามอยู่เลย
ไอ้ตอง เดี๋ยวกูจะยอมตายแล้วมึงเก็บไอ้เหี้ยนั่นกลับบ้าน มึงเอาไปข้างนอกกัน
ได้เดี๋ยว ลอง ได้บอก
คนเหี้ยเนี่ยมึงดักอยู่ข้างใน
เฮ้ยลอง
สวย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 
ไป
มาไอ้เหี้ยกลับมาสัส
เอ๊ะ มา68ละ โอ้ย
เฮ้ย 238โอ้ครบเลยเฮียครบแล้วไอ้น้อง
ครบเลย เฮีย
กลับบ้านเลยเฮีย
เฮ้ย
มึงดูนะว่ามันจะมีอะไรออกมาเว้ยหนวดอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
มันจะจับกูเข้าไปด้วยเปล่าอย่าเห็นว่ะ
นี่ไงเฮียมาไปเลย
นี่ไงเอาไปเลย ก็ทิ้งของไว้ให้มึงแล้วเอาไปขายเลย หมอกหนามากเฮีย
เหนื่อยมันหมอกไม่น่ากลัวหรอก
มึงลองออกมาดู มึงลองออกมาดูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเช็คกล้องก่อนเช็คกล้องก่อน
ในเช็คน้ำเหี้ยเลย
จะเจอเด็กผีไงเฮีย
แล้วทางมาทางไหนวะดีเหี้ย
เราไปต้องไปทางขวาปะ
อันนี้เราเลือกไอ้เหี้ยอะไรมาโว้ว
เราเลือกป่ามาแล้วเรารู้ทางกลับไหมอะ
โอ้ my god ไอ้ตองหายไปไหนวะเหี้ย
ทาง
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะเนี่ยเหี้ย
นี่นี่นี่เห็นกูปะ นี่นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ไอ้สัตว์เรือ
ด่าเขาด้วยว่าด่าไอ้เหี้ย
กลับไหม
ว่าแล้วบอกกลับเถอะ นะ กลับเถอะ เราต่อให้2 วันก็ได้เราทำงานดีเด่นไหมต่อให้2 วันก็ได้
เออ2 วันนะต่อให้2 วันนะ
เลย อืม อ๋อตอนไม่มีหมอกเป็นอย่างนี้เองสินะเนี่ย โอ้ดีแล้วเราไม่ตกไปตายอ่ะเดี๋ยวเราไม่ตกไปตายอ่ะ
เราทาง เราไปทางไหนวะเนี่ย ไม่ว่าทางนั้นด้วยอะ
ไหนวะ ไอ้เหี้ยด่านอะไรวะเนี่ยไอ้สัส ตั้งแต่โรงงานอยู่ไหนวะ
นี่ไง
โอ้โหเฮียไอ้กูว่ายน้ำตั้งนานเลย เยี่ยมมาน้ำตาเลยที่เห็นมึงลอย เห็นมึงลอยแล้วมึงตายเลย
อุ้ย เหี้ยตู้เซิร์ฟเวอร์
โอ้ บ่อน้ำเอาไว้หน้าบ้านไหม
เออไว้หน้าโรงงานกันดีกว่า
ว่าไงบอมเพื่อน
ไงวะ มีประตู
บอมเลิกคำรามไหม
อุ้ยไอ้เหี้ยตองมีไฟ
เฮ้ย เฮ้ยค่อยค่อยดูดูห้องก่อนดูห้องก่อน
อย่าพึ่ง ฮะ ดูรอบ
ดูห้องนึงก่อนนะมีห้องนึง ยายนี่มองนี่นี่มองด้านหลัง
ๆไหน
นี่
ห้องเดียวกันไม่ใช่หรอ
ห้องเดียวกันอ๋อเออว่ะ
ไอสัตว์ห้องเดียวกันไอ้เหี้ย อุ้ยตองเส้นทางอันตราย
โห นะไม่มีตัวอะไรเฮ้ยเนี่ยได้ของ
เฮ้ยนั่นไงป้ายเหี้ย
มีกี่บาทวะ52 บาท
อุ้ยมีกระจกวิเศษ59 บาท
อุ้ยเก็บดิเก็บดินะเก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ไปไปไปหน้าประตูก่อนไหมหน้าประตูก่อนไหม
เฮ้ยไหนเราก็เก็บหลังเพื่อนเราก็ชนะแล้วไง
เออคำถามมึงไปยังไงอ่ะ
วิ่งกระโดด
ไม่ไปยังไง โอ้รอดแล้ว อ่ะ
ทางนี้ทางนี้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเดินตกไปข้างล่าง พี่สะพานแม่งเหมือนจะหักเลยไอ้เหี้ยตอง
จริงด้วยบอ
ไอ้เหี้ยเลือดแดงหมดเลยอ่ะไอ้สัตว์แล้วเราแบบเอารังผึ้งไปได้แล้วไง
เอ้ย
ตองขึ้นได้แล้วไอ้เหี้ย
บอม
มึงไม่ต้องวิ่งไอ้กด spacebar รัวๆ
ตัวมันอ้วนเกิน
เดินเดินแล้ว spacebar ตรงขอบขอบหินเนี่ยขอบขอบหินเนี่ยได้ป่ะ
ไม่ได้
เหี้ยรอรีรอเรียนถือแล้วรอเรียน เดี๋ยวกูเอาของไปเก็บกันดีกว่า สัตว์ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย มึงคือคนใช่ไหม
ได้กี่บาทอะ เว้ย
52 55 38
แต่
59
204
204
เอาเพื่อนเนี่ย
เอ
ได้เพื่อนอีกอันหนึ่งเรารอดเลย
อ ได้เพื่อนหนึ่งเรารอดเลย
ไอ้บอมรอดแล้วเดี๋ยวกูวิ่งไปหยิบโอเคนะมึงเตรียมวิ่ง
เออ
หนึ่งสองสามวิ่งเลย
เฮ้ยกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วไอ้เหี้ยตองเก็บเก็บเก็บ
เก็บแล้ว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  เอาเปิดยานปิดยานปิดยานไปเลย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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้ตองกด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 
คุณสามคุณไม่มีแค่ตังค์เดียวเลย
เฮ้ยแต่ของมันอยู่บนแต่ของมันอยู่บนเรือนแต่ของมันอยู่บนข้างบนน่ะหรือว่ามันได้ป่าวะ
ไม่รู้
ว่าได้นะ
โอ้หายหมดเลยผมพี่บอกแล้ว
โอ้ยเหี้ยโอ้ไม่นะ
ตายแล้ว ต้องไม่ต้องไปทีละคนมาตรงเนี้ย
มาดูสะพานดีขนาดเราเดินมันยังสั่นเลยสัตว์
เออไม่แล้วตกทะเลเราไม่รอดเลยนะเราจมน้ำตายนะ
เออจมน้ำไงเหี้ย
ไม่เราอ้อมเขาได้ไงบอมเห็นนะ
มีสะพานปะ
ไม่อ้อมเขาเนี่ยอ้อมเขา
อ๋อแต่มันไกล
นี่ไงบอมตรงนี้ก็มีสะพานหินด้วย
เออเหี้ยทำไมเราไม่ทางนั้นไว้สัตว์เอ้ย ขึ้นข้างบนขอดูหน่อย ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ยรู้งี้ตอนตะเกียถ้าเราเก็บไฟอะ ไอสัตว์
น่าจะของเยอะแหละตรงเนี้ยที่เราได้ของตั้งเยอะ
อุ้ย อุ้ยมีกล่อง
เนี่ยมีป้าย
ตรงโน้นอ่ะตรงโน้นมีกล่อง นั่นไงกล่องของขวัญ อุ้ยมีแมงมุมด้วยเยอะตองไอสัตว์
เนี่ย นะ
แกะออกมาเป็นอะไร
โอ้ไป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 กลับเอาเลยวัน
ไปไหนแล้วเนี่ย
กลับมาไหนของเต็มเต็มมือ
เออ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไร
มีเสียง
ไม่มี
มี
มึงแช่ทางนี้อะตองมา
ไม่รู้อ่ะ ใช่เหรอ
เอ้า
ไอ้บอม บอมเพื่อน เอ้าไอ้บอม
กูตายแล้วเพื่อน
ไอ้บอมไปไหนอะเพื่อน ไอ้ยี่ตอบกูก่อน ไอ้บอม เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนกูเงียบเฉย ไอ้บอม มึงใจคอไม่ดีอันนี้กูไปไอ้บอม มึงตายแล้วเหรอ กูจะกลับยังไงอะ
ใช่ ใช่กูตายแล้วตอง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเต็มทำ work เลยไอ้เหี้ย แล้วกูต้องกลับทางกลับทางไหนวะเนี่ย เอ้าเหี้ย
กูหลงอย่างเงี้ยแหละไอ้กูตาย
เอ้า เอ้ามึงตายมึงตายแล้วเหรอไอ้สัส
กูกำลังเดินหาอยู่ไอ้สักทางมันอยู่ไหนวะ แล้วแต่มึงไม่ได้ยินเสียงกูมีอยู่อย่างหนึ่งไงมีอยู่อย่างเดียวได้แล้วกูตายแล้ว